こんにちはทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อหนุ่มติดเมคเช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมาไขปริศนานะว่าทำไมดวงตาของรอนเนี่ยถึงเปลี่ยนสีนะเวลาที่ฆาตกรเนี่ยสารภาพกับรอนว่าเป็นคนฆ่าคนและก็ยังสามารถสั่งให้ฆาตกรคนนั้นเนี่ยไปฆ่าตัวตายได้อีกด้วยหรือว่าในตานั้นของรอนเนี่ยมีพลังอะไรหรือเปล่านะถ้าทุกคนพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้วเนี่ยเราก็ไปไขปริศนาดวงตาของรอนกันดีกว่านะผมไปกันเลย คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ spoil จากมังงะนะถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็กรุณาปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะครับผมอย่าหาว่าไม่เตือนกันนะ ก่อนที่เราจะไปดูความลับในตาของพี่รอนนะเรามาทำความรู้จักและดูประวัติคร่าวๆของพี่รอนเราสักเล็กน้อยกันนะโดยชื่อเต็มของพี่รอนเราเนี่ยมีชื่อว่าคามาโนะฮาชิรอนนะเพศชายอายุ22-23 ปีแล้วโดยในวัยเด็กของพี่รอนนั่นแหละเป็นเด็กที่ฉลาดมากฉลาดเป็นกฎเลยก็ว่าได้อาจจะเป็นเพราะตระกูลของพี่รอนเนี่ยเป็นนักสืบมาอย่างยาวนานถึง6รุ่นด้วยกันถึงทำให้พี่รอนของเราเป็นเด็กที่ฉลาดตั้งแต่เด็กแถมยังในวัยเด็กของพี่รอนเนี่ยยังหลงใหลในการไขปริศนาเป็นอย่างมากและตัวของรอนเนี่ยตอนเด็กๆก็ยังมีทักษะคุณสมบัติอย่างมากที่จะเป็นนักสืบนะเช่นตัวเขาจะมีความสามารถในการสันนิษฐานที่โดดเด่นตั้งแต่เด็กแล้วแถมยังมีความจำที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเพราะอย่างนั้นตัวรอนเลยตัดสินใจนะที่จะเข้าเรียนที่สถาบันฝึกอบรมนักสืบที่มีชื่อว่าบลูนั่นเองโดยสถาบันนี้เนี่ยก็มีนักสืบเก่งๆมากมายนะรวมถึงพ่อและแม่ของรอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักสืบที่เก่งเหมือนกัน ต่อมาเมื่อรอนเข้าเรียนได้ไม่นานรอนก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักสืบที่มีความสามารถและยังเป็นนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสถาบันฝึกอบรมนักสืบที่มีชื่อว่าบลูเลยทีเดียวนะเพราะอย่างนั้นแหละทุกคนเลยคาดหวังว่าตัวรอนนี่แหละจะเป็นนักสืบและที่เก่งที่สุดในโลกนะเหมือนเชอร์ล็อกโฮมนั่นเองแต่แล้วความหวังนั้นเนี่ยก็ได้พังทลายลงในชั่วพริบตานะเพราะมันเกิดคดีนองเลือดคดีหนึ่งที่ใหญ่มากคดีหนึ่งในลอนดอนเมื่อ5ปีก่อนและคดีนี้ยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้รอนมีพลังและความสามารถที่สามารถสั่งฆาตกรเนี่ยไปฆ่าตัวตายได้อีกด้วย มางั้นเรามาเจาะลึกคดีนี้กันเลยดีกว่า โดยคดีนี้เนี่ยมันเริ่มในตอนที่รอนนะอายุเพียงแค่17ปีเท่านั้นเองนะโดยตอนนั้นเนี่ยรอนก็ได้เรียนไปถึงครึ่งทางของปีการศึกษาของสถาบันฝึกอบรมและก็รอนเนี่ยก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งมากมีผลการเรียนที่ดีมากนะรอนเนี่ยจึงได้รับให้เข้าร่วมในการฝึกภาคปฏิบัตินะซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกับสำนักงานของตำรวจนครบาลที่ลอนดอนที่มีชื่อว่าสกอตแลนด์ยาร์ดนั่นเองโดยการฝึกภาคปฏิบัติครั้งนี้เนี่ยก็คือการค้นหาที่หลบซ่อนของฆาตกรทั้ง7คนแต่พอตัวรอนได้เข้าร่วมทีมเนี่ยรอนรู้ข้อมูลว่าต้องไปค้นหาที่หลบซ่อนของฆาตกรทั้ง7คนเนี่ยรอนก็ได้ออกไปสืบแบบลับๆนะเพื่อค้นหาที่หลบซ่อนของฆาตกรทั้ง7คนเพียงคนเดียวโดยไม่ได้รอเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเลยแต่พอรอนสืบไปสืบมาเนี่ยก็รู้ที่หลบซ่อนของฆาตกรทั้ง7คนนั้นนะพอรอนรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยมีแหละที่ตัวรอนเนี่ยจะไม่ไปก่อนตำรวจนะตัวรอนเนี่ยก็เลยมุ่งหน้าไปก่อนตำรวจนะเพื่อจะไปดูว่าไอ้ตัวฆาตกรทั้ง7คนนั้นเนี่ยยังอยู่ที่หลบซ่อนนั้นจริงหรือเปล่านะแต่พอรอนไปถึงนะรอนเหมือนได้ยินเสียงของคนนะขอความช่วยเหลืออยู่ข้างในรอนก็เลยพยายามที่จะเดินเข้าไปใกล้เพื่อแอบฟังหน้าประตูนะว่าเป็นคนจริงหรือเปล่าที่ขอความช่วยเหลือเนี่ยพอพี่รอนของเราเนี่ยเข้าไปฟังใกล้ๆใช่ไหมมันก็เป็นเสียงคนขอความช่วยเหลือจริง รอนก็เลยบุกเข้าไปนะเพียงคนเดียวนะขอย้ำว่าเพียงคนเดียวโอ้โห7-1มันน่าจะไหวไหมเนี่ยเป็นนักสืบด้วยพอรอนบุกเข้าไปเท่านั้นแหละก็เจอนะก็เจอฆาตกรทั้ง7คนเนี่ยยืนดักรอกระทืบพี่รอนของเรานะแต่พี่รอนนี่ก็มองไปรอบๆนะก็ไม่เห็นคนที่ขอความช่วยเหลือเลยอ้าวมองไปมองมามันเป็นเสียงออกมาจากมือถือนะพี่รอนเนี่ยโดนต้มแล้วนะตอนนั้นนะและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นระหว่างรอนกับนักฆ่าทั้ง7คนนั้นพอรอนสู้กับนักฆ่าทั้ง7คนไปได้สักพักเนี่ยรอนก็รู้สึกว่ามันหน้ามืดมึนหัวไงไม่รู้ว่าเหมือนกระโดนอะไรไม่รู้นะรอนแบบหน้ามืดแล้วก็ล้มลงไปกับพื้นก็สลบไปยาวเลยยาวถึง1ชั่วโมงต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปได้1ชั่วโมงเนี่ยตัวรอนก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเห็นตำรวจเนี่ยโผล่มากันเต็มเลยรอนยังไม่ได้แบบรู้สึกตัวแบบว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นเลยนะพอรอนลืมตารู้สึกตัวเนี่ยรอนก็มองไปรอบๆพร้อมกับเห็นศพของนักฆ่าทั้ง7คนที่อยู่รอบๆตัวรอนนะเต็มไปหมดเลยและตัวรอนเนี่ยก็มีทั้งบาดแผลทั้งเลือดเนี่ยเต็มตัวไปหมดนะพร้อมกับตัวรอนเนี่ยที่ถือมีดอยู่ในตอนนั้นนะพอตำรวจเห็นรอนในสภาพนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวนะตกใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมตัวรอนเนี่ยถึงไปยืนท่ามกลางศพของนักฆ่าทั้ง7คนนั้นได้นะพอหลังตำรวจเห็นงั้นเนี่ยก็เลยนำตัวรอนเนี่ยส่งโรงพยาบาลทันทีโดยโรงพยาบาลเนี่ยก็ทำการรักษารอนเป็นเวลา3ชั่วโมงหลังจากรอนที่ทำการรักษาเสร็จเนี่ยรอนก็รู้สึกว่ามันมีรอยแผลเป็นเนี่ยที่คอของรอนนะเป็นเลข96รอนก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันมีรอยแผลเป็นนี้เกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นตอนไหนกันนะเกิดขึ้นระหว่างต่อสู้หรือการรักษากันแน่นะเพราะตอนนั้นตัวรอนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน1ชั่วโมงนั้นความทรงจำในตอนนั้นเนี่ยมันเลอะเลือนเลือนลางมากรอนเลยถามตัวเองซ้ำๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะในตอนนั้นนะก่อนที่จะไปฟังกันต่อผมมีเรื่องน่าสนใจที่จะมาฝากทุกคนนั่นก็คือ30 พฤศจิกายนนี้สิ้นสุดการรอคอยกับเกม Black Clover M Rise of the Wizard King ที่จะเปิดให้บริการแล้วในประเทศไทยทั้งระบบ iOS และ Android เป็นเกมมือถือแนว RPG Turn-Based ผสมกลยุทธ์แบบง่ายๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างการต่อสู้ด้วยธีมสุดคลาสสิกจากอนิเมะสุดฮิตของเราที่จะพาทุกคนเข้าไปสู่โลกแห่งเวทมนต์และแฟนตาซีพร้อมกับเหล่าอัศวินเวทมนต์หรือจอมเวทที่ทุกคนชื่นชอบได้อีกด้วยแถมยังจะมอบประสบการณ์สุดพิเศษที่ทุกคนจะได้รับจากเกม Black Clover M ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยไม่ว่าจะเป็นระบบเกมที่รองรับภาษาไทยและในเรื่องที่แปลไทยมาให้ทุกคนที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเกมได้ง่ายขึ้นทั้ง dungeon ที่หลากหลายที่จะสร้างประสบการณ์การต่อสู้สนุกๆที่จะทำให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องที่ถอดแบบมาจากต้นฉบับเป๊ะๆนอกจากนี้ยังมี community ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Twitch YouTube ที่จะไว้ให้ทุกคนได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเกมนี้อีกด้วยรับรองเลยว่าทุกคนเนี่ยคุ้มค่าในการรอคอยของเกมนี้อย่างแน่นอนและที่สำคัญผู้เล่นที่ลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้รับตัวละครมิโมซาระดับ SR 1 ตัวพร้อมกับ costume มิโมซาในเครื่องแบบชุด maid cafe น่ารักน่ารักกับรางวัลอื่นๆอีกมากมายบอกเลยนะว่าห้ามพลาดเลยนะทุกคนโดยทุกคนสามารถดาวน์โหลดเกมนี้เพื่อมาเป็นหนึ่งในอัศวินเวทมนต์ได้แล้ววันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะ โอเคงั้นเรากลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะผม หลังจากที่รอนตื่นจากการรักษาได้ไม่นานเนี่ยรอนก็โดนถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนักสืบนะ จากนั้นตัวรอนก็ได้กลับมาเก็บตัวที่ญี่ปุ่น เพราะตัวรอนเนี่ยไม่สามารถเป็นนักสืบได้อีกแล้ว แต่หลังจากเวลาผ่านไปได้ 5 ปีรอนก็ได้พบกับอิชิกิโทโทมารุนะที่มาขอความช่วยเหลือจากรอนเพื่อจะให้รอนเนี่ยไปช่วยไขปริศนาคดีฆาตกรรม แต่ตอนแรกเนี่ยรอนก็ไม่ได้ตกลงที่จะไปช่วยอิชิกิเลยนะ แต่พอดีหัวหน้าของอิชิกิเนี่ยโทรมาแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรอนไม่อยากได้ยินนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอนก็เลยปัดโทรศัพท์จากมืออิชิกิแล้วมืออิชิกิเนี่ยแม่งก็เผลอลั่นไปรับสายของหัวหน้าเข้านะแล้วหัวหน้าเนี่ยก็ได้บอกอิชิกิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะว่ามันมีคนตายนะรีบให้มาที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้บอกรายละเอียดให้กับอิชิกิได้ยิน แล้วรอนเนี่ยแม่งก็ได้ยินด้วยในตอนนั้นน่ะรอนก็อดใจไม่ไหวนะเพราะตัวรอนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบพอได้ยินอะไรที่มันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมปุ๊บปั๊บเนี่ยรอนแม่งก็จะตื่นเต้นใจจะขาดนะเพราะตัวรอนเนี่ยก็มีสายเลือดของนักสืบใช่ไหมเพราะอย่างนั้นแหละในห้องของรอนเนี่ยจึงไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะมีแค่แมวตัวเดียวที่นอนแบบนอนเหมือนตายอะ <laughs> อยู่ในห้องเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยตัดขาดจากโลกภายนอกนั่นเองนะหลังจากนั้นพอรอนได้ไปช่วยอิชิกิเนี่ยไขคดีแรกเสร็จใช่ไหมรอนก็ได้บอกกับอิชิกิว่าให้ไปหาคดีมานะเพื่อจะให้รอนจะได้ไปกลับไปสืบคดีโดยใช้อิชิกิเป็นหุ่นเชิดเพื่อจะปิดบังตัวตนของรอนนั่นเองเหตุผลที่ต้องปิดบังตัวตนของรอนเนี่ยก็เพราะว่าการไขคดีของรอนเนี่ยรอนไม่สามารถไขคดีได้นะเพราะรอนเนี่ยโดนยึดใบอนุญาตและถูกสั่งห้ามไม่ให้ไขคดีเด็ดขาดนะถ้าทางโรงเรียนรู้เนี่ยว่าตัวรอนไปไขคดีเนี่ยก็จะถูกเก็บทันทีนะถึงอย่างนั้นเนี่ยรอนก็อยากไขคดีอยู่ดีนะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตายก็ตามแต่นะหลังจากนั้นเนี่ยรอนก็ได้แบบจับคู่กับอิชิกิเพื่อจะได้ไปสืบคดีต่างๆมากมายและรวมไปถึงคดีที่มันเกิดขึ้นกับรอนเมื่อ5ปีก่อนด้วยเหมือนกันนะพอรอนและอิชิกิเนี่ยได้สืบคดีไปด้วยกันได้สักพักหนึ่งรอนก็ได้ข้อความจากอาจารย์ใหญ่นะว่าคดีเมื่อ5ปีก่อนของรอนนั้นน่ะได้ถูกลบไปแล้วโดยข้อมูลที่ถูกลบไปนั้นนั่นก็คือเลือดที่ถูกค้นพบในที่เกิดเหตุนั้นน่ะไม่ใช่ทั้งของรอนและนักฆ่าทั้ง7คนนั้นเลยแม้แต่คนเดียวนะแถมไอ้รอยแผลที่คอของรอนเนี่ยได้มาจากการรักษาแถมตอนนั้นเนี่ยรอนก็โดนดัดแปลงร่างกายไปด้วยและนั่นแหละก็คือเหตุผลที่ทำให้รอนเนี่ยมีพลังและความสามารถในการสั่งให้ฆาตกรเนี่ยไปฆ่าตัวตายได้ โดยอาจารย์ใหญ่ก็ยังบอกอีกว่ามันมีแค่องค์กรเดียวเท่านั้นแหละที่ทำกับรอนได้นั่นก็คือ M Family หรือชื่อเต็มเนี่ยมีชื่อว่า Moriarty Family โดยองค์กรนี้เนี่ยก็เป็นองค์กรที่ก่ออาชญากรรมต่างๆล้วนมาจาก Moriarty Family ทั้งนั้นนะ แถมคดีต่างๆที่สถาบันฝึกอบรมนักสืบรู้ที่ไขไม่ได้เนี่ยล้วนมีข้อเกี่ยวข้องกับ Moriarty Family ทั้งนั้น เพราะอย่างนั้นแหละอาจารย์ใหญ่จึงอยากให้รอนเนี่ยที่มีความสามารถในการไขคดีเนี่ยไปสืบความจริงซะว่าไอ้ตัวจริงขององค์กรนี้มันเป็นใครกันแน่ เพราะยังไงซะตัวรอนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับองค์กรนี้อยู่แล้วนะ เท่านี้เราก็รู้กันแล้วนะว่าดวงตาของรอนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นเพราะใครนะ เกิดขึ้นเพราะองค์กรไหนนะ งั้นเราไปดูความสามารถและวิธีป้องกันกับไอ้ดวงตาของรอนของเรากันดีกว่านะตัดมาที่ความสามารถก่อนเลยนะความสามารถของมันเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าความสามารถมันก็คือการสั่งให้ฆาตกรเนี่ยไปฆ่าตัวตายได้ตามที่รอนสั่งและตามที่รอนต้องการนะเมื่อฆาตกรเนี่ยสารภาพกับรอนว่าเป็นคนฆ่าคนอื่นแต่มันจะมีปัญหาใหญ่ๆเลยนั่นก็คือความทรงจำในช่วงเวลาที่ตานั้นนะทำงานอยู่รอนเนี่ยจะจำอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลานั้นนะแถมการทำงานของตานั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบแรนดอมอีกด้วยไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อฆาตกรสารภาพกับรอนนะมันยังจะมีเงื่อนไขอีกนะว่าต้องให้เป้าหมายเนี่ยมองที่ตาของรอนก่อนและต้องให้ได้ยินด้วยมันคล้ายๆกับการสะกดจิตนะที่ต้องมีนาฬิกาเนี่ยแกว่งไปแกว่งมานะแต่รอนเนี่ยจะใช้ตาเนี่ยเป็นสื่อนำก่อนจากนั้นก็ตามด้วยเสียงของรอนนั่นเองแต่วิธีป้องกันเนี่ยกลับง่ายแสนง่ายมากนะนั่นก็คือหาอะไรมาอุดหูตัวเองไว้นะไม่ให้ได้ยินเสียงของรอนนั่นเองหรือใครแบบมีหูฟังแบบไฮเทคหน่อยเนี่ยก็หาแบบสามารถแปลงคลื่นเสียงนะทำให้คลื่นเสียงของรอนเนี่ยที่จะเข้าหูเราเนี่ยให้เป็นคลื่นเสียงอื่นแต่ถ้าใครโดนไปแล้วเนี่ยมีอีกทางหนึ่งที่จะหยุดนั่นก็คือตีรอนให้สลบซะไม่ก็ปลุกรอนให้ตื่นจากการใช้สะกดจิตนั่นเท่านั้นเองนะ ก็หมดไปแล้วนะกับความลับดวงตาของรอนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและใครนะที่เป็นคนทำให้รอนเนี่ยมีความสามารถแบบนี้นะและถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเอาล่ะถ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรกันแล้วนะก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมดูอนิเมะสนุกนะครับผมบ๊ายบายนะครับ
ちょっといいですか関係ない関係ないなんかもう絶好調絶好調不思議なアイテムだね。